เดี๋ยวให้คนแก่พักก่อนที่ขาไม่ดี
ใครแก่
พี่พักก่อนเลยเจ็บเอวอ่ะพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบ่ายไม่ไหว
<laughs>
เดี๋ยวบ่ายไม่ไหวพักก่อน
อย่าเพิ่งใช้แรงหมดนะ
อย่าเพิ่งใช้แรงหมด
สวัสดีจ้า
ใช้ใช้แบบแรงน้อยๆอ่ะ
ออมแรงไว้ก่อน ออมแรงไว้ เพิ่งใช้แรงหมดจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ
ไม่เราแบ่งไปอีกคันว่า
โอ้วันนี้ต้องบอกเลยว่าออเดอร์คือแน่นแน่นสุดนะคะ แน่นมากๆ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้คุณพี่
เราแบ่งไปอีกคันดีกว่ามั้ย
สวัสดีค่ะ เรารีบจัดส่งให้เลยคุณพี่จ๋า คุณพี่แจ้งเลยวันนี้บางขนส่งยังหยุดอยู่นะ บางขนส่งหยุด บางขนส่งไม่หยุด
เนี่ยเขาหยุดกันเยอะไงเนี่ย
เออ
วันหยุดชดเชยวันพ่อไง
หยุดชดเชยวันที่ห้า บาง บาง
แต่เราหยุดชดเชยตามเขาเราก็ไม่มีกิน
บาง <laughs> บางขนส่งหยุดบางขนส่งไม่หยุดเนาะ
รัฐบาลไม่จ่ายให้เรา
สวัสดีค่ะ เล่นเกมอีกไหมวันนี้ <laughs> พี่วันนี้น่าจะแบบยังไม่เสร็จ คืออันเนี้ยคือเป็นออเดอร์ เฉพาะของเมื่อวานนะพี่ เมื่อวานวันเดียวของวันอาทิตย์วันเดียวของวันเนี้ยหนูยังไม่ได้แพ็คของกันเลย ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงเลยพี่วันเนี้ย อันเนี้ยคือเฉพาะออเดอร์ของเมื่อวานวันอาทิตย์นะคะ วันเดียว วันเนี้ยออเดอร์ของวันจันทร์เนี่ยยังไม่ได้แพ็คเลยสักลูกเดียวลูกค้า อันนี้คือหนูจะต้องเอาออกจากตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ สามคันเนี้ย เพราะไม่งั้นหนูไม่มีที่แพ็คของ ออเดอร์ของวันนี้ยังไม่ได้เริ่มแพ็คสักกระสอบเลยพี่
บ่ายงานเยอะ เดี๋ยวบ่ายพ่อหยุดด้วย
ใคร เอ่อลูกค้าคนไหนที่ส่งเอ่อขนส่งโกโลดวันนี้เขาหยุดนะลูกค้า เมื่อเช้าโทรเช็คแล้ว หยุดนะคะ แต่ว่าภาคเหนือไม่หยุดเนาะ นิ่มไม่หยุด ภาคใต้ไม่หยุด อีสานไม่หยุด เป็น เอ๊ะ เป็นบางที่นี่หว่า ของใครที่ส่งได้ เดี๋ยวแอดมินแจ้งใบเสร็จนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ใบเสร็จก็อาจจะเป็นรอบส่งพรุ่งนี้ลูกค้า ปังมากปังมากขอบคุณค่ะลูกค้าปังจริงไม่ไหวเลยอ่ะแบบ ตาเหลือกเลยอ่ะ <laughs> แพ็คกันตาเหลือกเลยอันนี้คือแพ็คคือเราทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานอย่างที่เราบอกนะคะ วันอาทิตย์อ่ะขนส่งหยุดทุกที่อยู่แล้ว แล้วใครที่โอนมาวันอาทิตย์ก็คือแบบเฮ้ยเราแพ็คแพ็คแพ็คทำไว้เลยอ่ะพี่ๆเพราะออเดอร์วันเนี้ย ยังไม่ได้เริ่มแพ็คกันเลยอันนี้คือเฉพาะของเมื่อวาน ปังไม่ไหวเลยลูกค้าลูกค้าสั่งของกันหนักหน่วงมากนะคะต้องกราบขอบพระคุณจริงๆไม่เคยคิดเลยว่าพี่ๆจะแบบว่าสนับสนุนเราขนาดนี้นะคะกราบเลยคุณพี่ นี่ไงเราถึงตอบแทนลูกค้าด้วยสินค้าราคาพิเศษมากมายนะคะคุณพี่ไม่รู้จะตอบแทนน้ำใจของลูกค้าของเรายังไงนะคะนอกจากเอาสินค้าราคาถูกๆราคาน่ารักนะคะมาให้พี่ๆไปขายทำกำไรกันเนาะ มีของเด็กไหมของเด็กเด็กกับพี่ไม่ค่อยมีเลยนะของเด็กไม่ค่อยมีเท่าไหร่พวกงานรวมบงรวมบางอะไรจะไม่มีนะคะ เอ่ม
แบบทรานส์ฟอร์เมอร์ เอาของไปวันเสาร์อ่ะ เดี๋ยวซ้อไปไม่หมดไปแบบทรานส์ฟอร์เมอร์เลยหลังคาก็สูงลิบเลย
Transformer เลยเหรอ
เออยื่นออกมานี่เลยอ่ะ
เสื้อโปโลโปโลตอนนี้มีแขนยาวล้วนพี่ถ้าเสื้อโปโลมีแขนยาวล้วนแล้วก็มีเสื้อยืดปนโปโลค่ะ สองพันเก้าร้อย เสื้อโปโลคอปกแขนสั้นล้วนหมดเกลี้ยงโกดังเลยจ้ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปขนออกตรงนี้อีก
ดีจริงเนื้อผ้าดีมากราคาก็ถูกบริการก็ดีอุ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ลูกค้าของเราน่ารักมากเลย <laughs> กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะลูกค้า เราก็พยายามสุดๆนะคะลูกค้าพยายามแบบทำงานพยายามเร่งมือกันอย่างสุดฝีมือสุดความสามารถกันเลยนะคะ พี่ๆไว้วางใจกันขนาดนี้เราก็พยายามแบบโอ้ย ทำให้ดีที่สุดนะพี่นะแต่ด้วยเอ่อเรื่องพวกนี้ไม่ไม่เคยมีใครที่ไม่ผิดพลาดนะพี่ถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆประการใดให้อภัยน้องน้องกันด้วยนะพี่นะ <laughs> ทุกวันนี้ข้าวปลานะคะแทบไม่ได้รับประทานกันเลย จะเร่งเคลียร์ของก่อนสิ้นปีคุณพี่ สินค้านะคะจะเร่งเคลียร์ออกบางรายการแบบเป็นสินค้า ราคาพิเศษนะคะช่วงนี้ลูกค้าก็สั่งกันแบบหนักหน่วงเลย มีงานในบ้านงานแบบไหนคะลูกค้า นิ่มได้ค่ะนิ่มได้ค่ะขับรถไปดูมาแล้วนิ่มเปิดค่ะ แขนยาวมีแต่เป็นพวกเสื้อยืดแขนยาวนะคะเดรสสาวอวบมีโปรอยู่ลูกค้าโปรจาก สามพันเก้าร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย นะคะ โปรสิ้นปีลูกค้า ใครจะเอาเดรสสาวอวบราคาโปร เสื้อยืดคอกลมไซส์ L ไซส์ M พี่พรชนะถ้าเสื้อยืดคอกลมไซส์เล็กมีเบอร์หนึ่งซิมบ้า เบอร์หนึ่งป้ายซิมบ้า หกพันห้าร้อย S M L เอ็กซ์ แอล ไม่เยอะ เอ็กซ์ แอล นิดหน่อย ระหว่างนี้ใครจะสั่งสินค้าลูกค้ารีบเลย <laughs> ตอนนี้น้องแอดมินนะคะตื่น ตื่นมาตอบกันตั้งแต่หกโมงเช้าพี่ตาจะหลุดออกมาแล้วตอนนี้ ยอดออเดอร์ของวันนี้ยังไม่ได้แพ็คเลยพี่อันนี้คือของเมื่อวานอย่างเดียว นะคะอันนี้คือของเมื่อวานอย่างเดียว ของวันนี้ยังไม่ได้เริ่มแพ็คเลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นยอดวันนี้ใครที่โอนมาวันนี้เดี๋ยวเคลียร์ของตรงนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวจะทยอยแพ็คให้เลย แล้วใครที่ยังไม่ได้สั่งกำลังจะสั่งรีบได้เลยนะคะลูกค้ารีบสั่งมาเลยมาได้เลยเดี๋ยวจะได้รีบแพ็ค เสื้อสะดุ้งไม่มีค่ะเสื้อยืดแขนสั้นใช่ใช่พี่พรชนะเบอร์หนึ่งเกรด A เสื้อยืดแขนยาว สามพันสามร้อย ค่ะไหมพรมคริสต์มาสมีค่ะลูกค้า สามพันเก้าร้อย ค่ะสั่งได้เลยนะไหมพรมคริสต์มาส จะหมดแล้วนะคะลูกค้า ไหมพรมคริสต์มาสคือรัวออกรัวออกรัวอย่างเดียว เรียกรถให้พี่ยังมุก <laughs> พี่ก็ โอ้ยเดี๋ยว ตายเลย ตอนนี้แท็กซี่มีงานค้างอยู่ที่หนูสามงานอะพี่พี่โก้แท็กซี่มีงานค้างอยู่ที่หนูสามงาน พี่โทรหาเขาได้ไหมโทรหาเขาได้ไหม เขามีนวมินทร์มีพระรามสองอยู่อีกสองงานอะตอนเนี้ย เดี๋ยวให้เขาช่วยหารถให้คุณพี่คุณพี่โทรหาเขาให้หนูหน่อย ให้เขาช่วยหารถให้ ตอนนี้คืองานแบบแน่นมากนะพี่นะไหมพรมแฟชั่นไม่มีเลยค่ะมีแต่ไหมพรมคาร์ดิแกนค่ะ พี่เจนคะหนูขอยืมโทรศัพท์พี่เจนหน่อย บอกเลยนะคะวันนี้เราจัดหนักจัดเต็ม แอดมินอาจจะตอบช้านิดนึงนะพี่เพราะว่าแชทเด้งตลอดเวลา เด้งตลอดเวลาเลย เนี่ยเห็นลูกค้าบอกพี่รวมยอดเองเลยนะพี่รวมยอดโอนเองเลยนะสงสัยทางแอดมินยังไม่ตอบแน่เลย สแลกสแลกแฟชั่นสแลกแฟชั่นเป็นยังไงเนาะคุณพี่ <coughs> ไม่มีเลยจ้า กราบขอบพระคุณทุกออเดอร์เลยนะพี่ๆขอให้ขายดิบขายดีขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ สินค้าเรายังมีให้พี่ๆได้สั่งซื้อกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย ของพี่สั่งวันเสาร์ส่งยังถ้าสั่งวันเสาร์นะคะถ้าเกิดว่าช่วงบ่าย ถ้าตัดรอบไปแล้วก็จะได้รอบวันนี้ค่ะคุณพี่ เพราะว่าวันอาทิตย์ขนส่งหยุด ทักแชทไปแล้วลูกค้าทักข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะคะ น้องแอดมินเขาไล่ตอบเรื่อยๆเลยค่ะ แชทมันเด้งเยอะพี่แล้วมันเด้งพร้อมกันนะไม่ใช่แบบเด้งมาทีละคนนะมันพึบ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  เสื้อยืดแขนยาวเหรอตอนนี้เหลือแต่ป้ายขาวเล็ก <gasps> ป้ายขาวเล็ก เสื้อสาวอวบดอกไม้มีค่ะเสื้อสาวอวบดอกไม้สั่งได้เลยขายให้ สองพันห้าร้อย นะคะ เสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้ปกติขายกันอยู่ สามพันห้าร้อย นะอันนี้คือเราแบบ สองพันห้าร้อย ไปเลย ไปเลยจ้าโอ้โหต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสินค้าของเรานะคะ บางรายการมีแบบหลักร้อยบางรายการมีหลักพันบางรายการก็มีหลักสิบกระสอบ ตัวไหนมีเยอะๆพี่ๆสั่งกันเข้ามาได้เลยตัวไหนมีเยอะเราจะบอกเยอะนะแต่ถ้าตัวไหนมีน้อยเราจะบอกตามความจริงนะลูกค้าว่ามีน้อยลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้แบบว่าเฮ้ยมันมีไม่เยอะนะจะได้วางแผนไว้ ถ้าถ้าสมมติว่าน้องเขาบอกว่าเอ้ยมีเยอะพี่มีเยอะรุ่นนี้มีเป็นร้อยมีเป็นพันอันนั้นพี่ก็สบายใจค่อยๆสั่ง แล้วเขาบอกมีน้อยนะพี่รีบหน่อยอันนั้นนะคือเขาพูดเรื่องจริงนะคะไม่ได้เป็นการตลาดไม่ได้กดดันให้ลูกค้ารีบจ่ายเงินนะคะก็คือเป็นความจริงนะคะ ถ้าไหนบอกอุ้ยพี่อันนี้มีเป็นพันตามนั้นเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ มีกี่ตัว มีกี่ตัวสองร้อยกว่าตัวค่ะพี่เสื้อสาวอวบมีสองร้อยกว่าตัวค่ะ ลูกค้า ต่อคันที่สองค่ะ คันแรกเต็มแล้วพี่ เสื้อสาวอวบได้สองร้อยกว่าตัวพี่พี่อาโน ลูกค้าว่ามีน้อยลูกค้าเพราะฉะนั้นเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวอะไรอะไรนะพี่ <laughs> พิมพ์ให้หนูใหม่ทีคุณพี่ มีอะไรมาลงอีกอันนี้ส่งของคุณเนสคุณเนสอันนี้ส่งของจ้า พรุ่งนี้ของลงพรุ่งนี้เราจะเก็บสเวตเตอร์ hood แล้วก็ เสื้อไหมพรมมาให้ พรุ่งนี้ลงสเวตเตอร์ hood กับ พวกงานคริสต์มาสนะคะลูกค้า เพราะว่า แบบยอดขายถล่มทลายมากไม่พอนะคะเมื่อวานลงสเวตเตอร์ hood หกสิบลูกพี่ไม่พอขายวันเดียวหกสิบลูกไม่เหลือไม่พอแล้วตอนนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวลงเพิ่มให้สำหรับสเวตเตอร์ hood สองร้อยห้าสิบตัวถึงไหมเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบบวกลบคุณพี่ รอเสื้อในบ้านนี้อ๋อเสื้อในเสื้อในบ้านเราก็ว่าอะไรเสื้อในเสื้อในอุ๊ยมันมีมาแต่แบบ <laughs> แบบจำไม่ได้ว่าใครรอบ้างเพราะว่าคนรอเยอะมากเลยอะค่ะเสื้อในแบบบางทีหนูโพสต์หน้าเพจอะพี่หนูบอกว่ามีเสื้อในปุ๊บอะ ลูกค้าก็แบบ เอาอะไรอย่างเงี้ยไวมาก รับหนึ่งกระสอบพี่อาโนพี่อาโนทักข้อความแล้วบอกว่าสั่งเสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้หนึ่งกระสอบนะคะ ทักหาน้องแอดมินทักข้อความเพจนี้เท่านั้นมีเพจเดียวนะคะแล้วก็โกดังมีหน้าร้านที่เดียวมีสาขาเดียวค่ะฮะว่าไงนะ
ไปเลย ไม่รู้มุกเขียนอะ
เขียนว่าอะไร
กระสอบขาวยังไม่ได้ตีกลับเอาไปได้เลยไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ เด็กมีไหมเด็กก็จะมีเป็นพวกเสื้อกันหนาวเด็กค่ะตอนนี้ ขนนุ่มไม่มีเลยพี่ขนนุ่มไม่มีเลยมีแต่สเวตเตอร์ธรรมดาแล้วก็ไหมพรมของเอ้ยไหมพรมเด็กไม่รู้ลูกค้าโอนกันหมดแล้วมั้ง น่าจะโอนกันหมดแล้วพี่ไหมพรมเด็ก ใครอยากได้อะไรทักข้อความได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมจะส่งหลากหลายรายการมากนะคะตอนนี้ ทั้งราคาประหยัดทั้งราคาไม่ประหยัด <laughs> สเวตเตอร์งานปักสกินมีแต่สเวตเตอร์คริสต์มาสอะลูกค้าสเวตเตอร์คริสต์มาส
น้อยเหรอเอาเอาแค่นี้ไปอยู่ก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวดิรอไหมเล่ารอก่อนไหม
เนี่ยข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูให้หน่อย
รอเดี๋ยวไม่พอใครจะรอไปอีก
ก็ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะของไหนเห็นป่ะนี่มีข้างในอีก ของวันเนี้ยยังไม่ได้เคลียร์ยอดเลย เนาะ เออ ยัง ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยอ่ะ อ่ะ ลูกค้าใครจะเอาอะไรทักแชทนะเดี๋ยวจะได้ไปเคลียร์ให้ให้ให้ขนส่งเขา ก่อนนะคะ
กินอะไรดีวะ
พี่วายุพี่วายุทักข้อความนะคะแล้วขอบอกน้องแอดมินว่าขอดูรีวิวขอดูรีวิวเปิดกระสอบบอกแบบนี้นะคะจะได้รู้ว่าเออมันเป็นงานแบบไหนนะคะ นะอ่ะใครจะเอาอะไรทักแชทนะคะเดี๋ยวขอไปเคลียร์ ยอดให้พี่ขนส่งเขาก่อนนะคะจะได้รีบเอาของไปนะคะพี่ๆกราบขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวขึ้นคันนี้ต่อนะ เดี๋ยวอ่ะเอ้ยเบนซ์เดี๋ยวอันนี้คือจะขึ้นนิ่มเลยใช่ไหม เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเอา ขอกางเกงสก๊อตป้ายเขียว ลูกหนึ่ง เบนซ์ไปเอาให้หน่อยก็ได้กางเกงสก๊อตไปเลือกมาลูกหนึ่ง จะได้เอาเอาขึ้นรถไปเลย นิ่มเอาอะไรขึ้นก่อน เนี่ยมันมีอีกอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์ให้ขนส่งก่อนนะพี่ๆนะใครอยากได้อะไรทัก inbox ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ